นี่ เนี่ย ป่าเราหม่องที่ทำงานนะคะ สาวกาฬสินธุ์มาพ้อเห็ดปวก เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์จะพาพี่น้องไปเก็บเห็ดปวกด้วยมื้อนี้ <laughs> ว่ามันบ่ทันได้ออกนี่ค่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ยไอ นี่ค่ะ เห็ดปวกงามๆเลยพี่น้องเห็นบ่ อู้ บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเก็บเห็ดปวก แต่ก็เห็นเนาะค่ะก็เลยเอา ก็เลยหาพร้อมเลยมื้อนี้ นี่ดอกหนึ่ง นี่แหละสิ่งที่ต้องการนะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เบิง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  เห็ดปวกออกแล้วเห็ดปวกออกแล้ว นี่ค่ะ พี่ดอกหนึ่งงามๆ อุ้ยมีสองสามดอกคุณต้นนี้พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง โอ้ยดอกนี้เสียแล้ว ดอกหนึ่ง ตัดขายพี่น้องเบิ่งกันนะ เนี่ยค่ะ เอ้ยโชคดีไป มื้อนี้ว่าสิบ่ออกบ้าน <laughs> ว่าสิอยู่บ้านซื่อๆซั่น กุญแจรถ นี่เนาะค่ะ นี่อู้ยดีใจจุงเบย นี่แหละเป็นเห็ดที่สาวกาฬสินธุ์รอคอยแล้วค่ะ เพราะว่าสาวกาฬสินธุ์กินเห็ดปวก ยุงก็หลายบ่ได้เอาหมวกมาพร้อม นี่ค่ะพี่น้องสี่ดอกไปต่อค่ะไปต่อ สามจีค่ะพี่น้อง สามไข่นี่ เห็นไหม สามกี เอาไปเลยกำลังแกงแซ่บๆเลยเนี่ย นี่ นี่เนาะค่ะ ไปพออีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้วจ้าแต่ว่าอัน ดอกบานแล้วก็มี อุ้ยนี่ดิ เห็นบ่น่ารักน่ารักเลย อันนี้บานแล้ว บานแล้วเขาบ่เอาก็ได้มั้ง เขาเสียแต่ดอกตูมเนาะค่ะปีนี้ นี่ได้อีกงามๆสามดอกน้อยๆ ไปเฮาลงไปอีกหม่องนึงเนาะค่ะพี่น้อง เหลียวไปเห็นไกลๆแล้วพี่น้อง เห็นอยู่ไกลๆ ออกแล้วจ้า นี่เด้ เห็นแล้ว เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์เบิ่งกัน โอ้ย ดอกหน่อยๆ ได้แต่ดอก อันนี้ก็ โอ้ย หามึงตกใจ อันนี้เราเฒ่าแล้ว ปล่อยแล้วไป มาแล้ว มาแล้ว นี่ค่ะ อวบๆเลย นี่เห็นปะ โอ้ย เจ้าของเพิ่น น้ำ โอ้ย ใครจะเยี่ยมอีหยังดอก นี่พี่น้อง ว่าเราตัดขานี่ก่อน ไอ้นี่กิน เจ้าของเพิ่นกิน ก็เล่นแกงแซ่บๆนี่แหละ ยุงกัด ยุงกัด นี่ อวบๆเลย โอ้ ดอกแฝดพี่น้องเอ้ย แฝดเพิ่น โอ้ย ยุงก็ได้ เพีย เห็นบ่ อวบๆ ไปต่อค่ะ พอเลี้ยวไปไกลๆ เพราะว่ามันแมนอยู่ ย่างไปเบิ่งกัน เดินไปดูสิ แม่นอีหลีพี่น้อง <laughs> พูดอยู่ใน แต่เก่าอันอุ้มนี่เพิ่นเกิดดีเนาะค่ะ นี่สี่ดอกพี่น้อง โอ้ย นี่ค่ะ โอ้ อันนี้สองดอก โอ้ย ยุงหลายคัก ข่อยมาในป่าหญ้า อันนี้หนึ่งดอก พี่น้อง โอ้ย อยู่ในนี่ก็มีอีก โอ้ย ตาย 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 นี่ค่ะ ตายยุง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  ไปนี่นี่ สองสามดอกนะคะ สามดอกนี่ เก็บเอาไปก่อน ยุงหลาย ดอกแตกผู้ใดมาเหยียบน้อเนาะ โอ้ย โอ้ยนี่ดอกหนึ่ง หนึ่งดอกค่ะหนึ่งดอก นี่ ใช่ โอ้นี่พี่น้อง ดอกโอ้ยพี่น้องวางหันที่ว่าหนึ่งดอกบ่แม่นเด้อค่ะ หันไปพ่อพอดีนี่ สองดอกนี่น้อยๆนี่อันหนึ่ง นี่อันหนึ่ง นี่ นี่อันหนึ่งค่ะสี่ ทั้งหมดเป็นห้าดอก นี่อันหนึ่ง โอ้ยอวบๆพี่น้องเบิ่ง พี่น้องสาวกาฬสินธุ์เหลียวไปเห็นแล้ว ต่างซากลากอยู่ เฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่จ้า ป้าดพี่น้องว่าจักดอกนี่ เดี๋ยวเด้อ โอ้ยขอลองเถอะยุ่งเลย บ่มีความสุขเลยเก็บเห็ด เดี๋ยวเด้อจ้ะนี่ พี่น้องว่าจักดอกเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิพาเบิ่งกันเด้อ ทั้งหมดมีจักดอก ถ่ายเอาจักรูปกัน อุ้ยหัก นี่ดอกหนึ่งลุมลุมมูพี่น้อง นี่ นี่ดอกน้อยๆโอ้ยข่อยเบื่อยุ่งเด้ กัดข่อยคักแน่ นี่เบิ่งเสา ผ้านับบัดนี่ หนึ่งแล้วบางหัน อันนี้สองนะคะ สามอุ้ยพี่ขี้ดินพ่นผู้โยแม่นอีก นี่ สี่ ห้า หก ตายตายตายยุ่งก็ได้ นี่ เจ็ด แปดตายแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยมุนหมดละ เก้า โอ้ย ถือ10 11จ้ะ12ดอกนี่ โหลหนึ่งพอดี จ้ะนี่เรียบร้อย โอ้ย13ดอกดอก มือไปถือแตกเลย14ดอกพี่น้อง15 16ดอกพี่น้อง16นี่ นี่ดอกหนึ่งมือไปถือเล่า โอ้ยดอกคูเลยยังน้อยๆอยู่ เอาคือเก่า แค่ว่าดอกเราเสียแล้ว16ดอกทั้งหมด นี่ โอ้ยสองดอกนี่เน่าพี่น้องดอกน้อย16ดอกจ้ะ นี่เห็ดเห่าเห็ดปวก ไปต่อค่ะ โอ้ เลี้ยวไปเห็นเพอเวอร์อยู่พี่น้อง บานแล้ว บานแล้วบานแล้ว โอ้ยดอกบวบๆแต่ว่าบานหิม คุณนะ โอ้เจ้าของเพิ่น เอาไปบ่ ยังดีๆอยู่เลยนี่ นั่น ไปซุปพี่น้องไปซุป โอ้ยยุงกัดพี่น้อง อ้าย โอ้โทษ นี่จ้ะหกหก โอ้ยมันแห้งหลายมันกะ มันแห้งมันได้บ่สมบูรณ์ สองดอกจ้ะ นี่จ้ะ หก พี่อันนึง นี่ นี่พี่น้อง อยู่หกหกดอก เห็ดก็ได้ โอ้ยเป็นบานแล้วพี่น้องเอ้ย มันบานแล้วพุ่นน่ะดอกบักใหญ่เฮาก็เอาคือเก่าเนาะค่ะ พุ่นน่ะ เจ้าของเพิ่น โอ้ย พี่ พุ่นน่ะอู้ยงามงาม อวบอวบ เจ้าของเพิ่นเอาออกกัน พี่ พ่ออีกจ้ะ พ่ออีกพ่ออีก พี่ โอ้ยพี่น้อง ทุ่มนี่เหี่ยวหมดละ เกิดแต่เหิงบ่นี่ นี่ ปล่อยแล้วไปเอาดอกเดียว ยุงกัด พี่น้องเห็นน้ำบ่ ดอกนี่งามๆอยู่ค่ะบานแต่ว่าหันงาม หนอนก็บ่ทันกินอยู่ อุ้ยพี่น้อง อ้าวเมื่อก่อนสาวกาฬสินธุ์กับมะยางเด้อค่ะ แต่ว่าคือบ่พอ จนบานจน อันนี้ถิ่มหมดโอ้ย นี่ได้หนึ่งดอกโอ้ยเหี่ยว พี่น้องเอ้ย บ่ได้จ่อย ได้สองอัน เพียหนึ่ง นี่ค่ะ ได้สามอัน โอ้ยุงยุงยุง พี่ หัวตะขึ้นค่ะ ตะอ้อ มีดขีนแล้วกัน นี่ค่ะ อันนี้ได้บ่เนี่ย อันนี้เฒ่าแล้วโอ้ยเจ้าของเพิ่น เจ้าถางปลาแหละพี่น้อง ถางปลาเห็ดปวกข่อยละเพิ่น แจ้งจางปาง อีกจักหน่อยอีกปีหนึ่งสองปีนี่ก็สิบ่มีหม่องเก็บเห็ดแล้วนะจ๊ะ ปลาขั้นแต่แล่นเขาเจ้าก็เริ่มถางละ เดี๋ยวจะไม่มีปลาเก็บเห็ดแล้ว ได้แล้ว หนึ่งดอก โอ้ยขาดใจ เฮ้ย ย่างไปย่างมาบ่มีจ้ะพี่น้องเอ้ย ป่าที่เคยเก็บเขาเจ้ากะถางหมดแล้วเนาะค่ะ หาออกเมือเท่านั้นแหละ สาวกาฬสินธุ์พ้ออัน บักอยู่ไอ้หยังก็ บักโบแบหลายหลาย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เดี๋ยวมื้อรุ่นเฮามาตักโบแบกันดีกว่าพี่น้อง พี่น้อง สาวกาฬสินธุ์พ้อเห็ดเผิ้งจ้ะ เบิ่งแน่ มันมาแล้ว เห็ดผึ้งของเรา เบิ่งแน่พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้น สาวกาฬสินธุ์เห็นอีกอยู่จ้ะ สองดอก เดี๋ยวจะพาไปเอา ใส่ นี่ นี่ดอกหนึ่ง น่ารัก น่ารักเลยพี่น้อง กำลังขึ้น กำลังขึ้นตะปุติปิ นี่จ้ะ เฮ้ย ได้สองดอก เอ้ย มีอีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ เดี๋ยว หาก่อนพี่น้อง อันดับแรก <laughs> ดีใจ เห็ดเผิ้งเกิด นี่ เห็ดผึ้งเกิดแล้ว ดีใจแท้เด้ ได้ทั้งเห็ดปวก ได้ทั้งเห็ดเผิ้ง เอ้ย สุดยอดเลยว่ะ ตายแล้ว มื้ออื่นค่อยสิเป็นอันทำงานบ่น้อเนาะ นี่ เกิดแต่หึงบุพี่น้อง จนว่าใหญ่ อันเห็ดเผิ้งมันใหญ่ไวค่ะ มื้อเดียวมันก็ใหญ่โลด โอ้ย <laughs> ดีใจ ดีใจแฮง ดีใจแฮง นี่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นั่น คือนะ โอ้ ดอกนี่เริ่มหนอนมาแล้วพี่น้อง หนอนเริ่มมาแล้ว นั่น นี่จ้ะ ได้สามดอก สุดยอดเลย หาอีก เฮ้ย ย่างไปย่างมาบ่มีจ้ะพี่น้องเอ้ย ป่าที่เคยเก็บเขาเจ้ากะถางหมดแล้วเนาะค่ะ หาออกเมือเท่านั้นแหละ สาวกาฬสินธุ์พ้ออัน บักอยู่ไอ้หยังก็ บักโบแบหลายหลาย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เดี๋ยวมื้อรุ่นเฮามาตักโบแบกันดีกว่าพี่น้อง เห็ดเหลืองก็แห้งบ่เป็นตะเก็บ ฝนบ่ตก เห็ดปวกก็กำลังออกเนาะค่ะ มารุ่นมาเก็บโบแบดีกว่า ถ้าหมองนี้บ่มีก็คือเมื่อเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นจุดสุดท้ายของเฮา ที่ จะเก็บในวันนี้ สรุปแล้วคือไม่มี ไม่มีก็คือกลับบ้าน จบข่าว <laughs> กลับทันตัว ก่อนที่กลับนั่งจักหน่อยกัน